ค่ะราศีกันในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดาวเจ้าเรือนคือดาวพระพุธไปสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภในเรือนสุภะซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วย ตนุสุภะกัมมะสุภะเจ้าชะตาจะอยู่ในช่วงของการประสบความสำเร็จ ทั้งแนวทางในการดำเนินชีวิตของเจ้าชะตาและการงาน มีการเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเล หรือธุรกิจออนไลน์ หรือมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการดำเนินชีวิตทั้งในเรื่องการงานการศึกษาบ้านเรือนรถที่อยู่อาศัย หรือย้ายไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดน การริเริ่มเกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ แล้วจะอยู่รอดปลอดภัย จะสังเกตเห็นได้ว่าดาวตัวตนของเจ้าชะตา และดาวกัมมะการงาน สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์ที่เล็งลัคนาในตำแหน่งมหาอุด ไม่แค่นั้นยังได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ อุดมเกณฑ์ และดาวยงยศด้วย ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นราศีกันจะได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต อันเกี่ยวเนื่องกับการงาน เพราะว่าสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี ที่มาสถิตอยู่ในเรือนการงาน และตรีโกณถึงดาวพระราหู ที่ได้ตำแหน่งขันธพล ที่ยกย้ายในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากราศีมีนมาสู่ราศีกุม พระราหูเป็นหกจะได้ลาภอย่าคิดบาปผิดใจเขา จะมีโชคมีลาภใหญ่โต และยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและปกิณกะโชค ไม่รวยคราวนี้ไม่รู้จะไปรวยคราวไหน ตรีโกณถึงดาวพระพฤหัสบดีเจ้าเรือนการงาน และเป็นดาวตัวตนของเจ้าชะตาอีคือดาวพระพุธเล็งกับดาวพระศุกร์เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์ว่าจะต้องมีโชคลาภใหญ่โตได้เงินได้ทอง ดาวพระศุกร์กุมกับดาวพระเสาร์พระศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูระมัดระวังในเรื่องของความรักคู่ครอง เสาเพ่งเล็งรักแล้ว อสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลาหูเร่า อาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน นี่คือดวงพินทุบาทของดาวพระเสาร์เป็นดาวปีศาจที่จะนำความยากลำบากมาหาเรา แต่ท่านได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ปุตตะเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ยจะได้ของดีนะ ได้บุตรหลานบริวารความเสียเนี่ยอาจจะแทบไม่มีเลย แต่ก็ต้องระมัดระวังไว้บ้าง และดาวพระศุกร์เนี่ยก็เหมือนกันระวิภูมิทั้งโสรา ปัญจแกลัคนาพุธเก้า จันทร์กับชีวาเป็นแปด ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าร้อนนิรันดร อาจจะมีรักซ้อนซ่อนรัก พึงประจักษ์แสนปวดใจ แต่ท่านให้แก้วแหวนเงินทอง ทรัพย์สินสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ก็ดูดีๆอย่าให้ผิดศีลผิดธรรมจะเกิดความวุ่นวายถ้าไม่เกี่ยวข้องกับดวงพินทุบาทดวงแตกดวงช้ำเนี่ยถือว่างดงามยิ่งนัก ค่ะในเดือนพฤษภาคมก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากเลยของชาวราศีกันลัคนาราศีกันที่จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการดำเนินชีวิตทั้งการเงินการงานความรักคู่ครองโชคลาภ แต่ระมัดระวังเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บสักหน่อยนึงหรือต้องเหนื่อยกับการเดินทางค่ะก็ขอให้ชาวราศีกันลัคนาราศีกันและทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ